เค เอฟ ซี ไม่เคยออกมาโวยวาย ไก่ทอดหาดใหญ่หรือไก่ทอดตลาดนัดที่ไหนที่ขายเกลื่อนเต็มประเทศ ฟูจิก็ไม่เคยออกมา ออกมาไม่พอใจซูชิ ห้า บาทตลาดนัดเลย ที่ทำซูชิเลียนแบบไม่พอ แถมขายตัดราคาเหลือเพียง ห้า บาท ดังกี้โดนัทก็ไม่เคยออกมางอแง โดนัทตลาดนัดที่ขายชิ้นละ สิบ บาทสักที จริงไหม ไม่ใช่เพราะพวกเขาทุนหนากว่ารวยกว่าเลย แต่เพราะเขาโฟกัสแต่เป้าหมายตัวเอง โดยไม่เสียเวลาไปสนใจคู่แข่ง เพราะพวกเขาสนใจที่จะทำของตัวเองให้ดี ดีขึ้นไป พัฒนาแต่ร้านตัวเองขึ้นไป ถ้าเขามัวแต่เสียเวลาคิดเรื่องคู่แข่ง เขาจะเอาเวลาที่ไหนไปคิดเรื่องร้านตัวเอง ใครก๊อปเขา เขาไม่ออกมาโวยเลย ใครตัดราคาเขา เขาไม่เคยออกมาด่า เขาทำอย่างดี ทำให้ดีที่สุดในร้านตัวเอง เขาไม่สนว่านอกร้านจะทำยังไง ขายเท่าไหร่ ในชีวิตเราจะต้องเจอคนเลียนแบบ ตัดราคา ขโมยความคิดกันทุกวงการ ตั้งแต่ตลาดนัด ยันตลาดทุน ตั้งแต่ร้านขายกางเกงยีนตลาดนัด ยันร้านแบรนด์ดังในห้าง มีหมด อย่าทะเลาะด้วยด้วยการออกมาลดราคาแข่งกัน แต่ให้แข่งด้วยคุณภาพและบริการ ใครก็ชอบของถูก แต่ที่ชอบมากกว่าคือของดีไม่ใช่หรือ ถูกแต่ใช้สามวันพัง ถูกแต่ไม่อร่อย ก็ขายได้ครั้งเดียว จริงไหม ไปสังเกตดูแบรนด์ระดับโลกสิ ไม่ทะเลาะกับใคร ไม่สนใจว่าใครจะเป็นยังไง เขาสนใจพัฒนาที่ตัวเองอย่างเดียว มัวแต่คิดทำลายชีวิตคนอื่น มัวแต่คิดใส่ร้ายร้านคนอื่น จะเอาเวลาที่ไหนคิดเรื่องชีวิตตัวเอง เรื่องกิจการตัวเอง คนที่ทำลายคนอื่นให้ลงมาอยู่ในระดับเดียวกับตัวเอง มักอยู่ได้ไม่นานหรอก มีแต่คนที่คิดพัฒนาตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง แก้ไขตัวเองให้ดีขึ้นทั้งนั้นที่อยู่นานและมั่นคง อย่าเสียเวลาโค่นต้นไม้คนอื่นเลย สนใจปลูกต้นไม้ของตัวเองดีกว่า อย่าเสียเวลาคิดเรื่องคนอื่น จงใช้เวลาคิดเรื่องตัวเองให้มากที่สุดดีกว่า คิดเป็นฟูจิ อย่าสนใจซูชิ ห้า บาทตลาดนัดสิ สิริทัศน์สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันสิบแปด